โอ้ โล่งมากโล่งมากเฮ้ยพี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะชื่อเพลงนี้
ฮะ
I don't wanna miss a thing แปลว่าฉันไม่อยากพลาดสักอย่าง
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้
แต่เมื่อกี้
I want to meet a thing เลยแล้วกันนะฮะ โอ้ พี่เนื้อเป็นยังไงไม่มีท่อนฮุกอ่ะพี่
ก็นึกว่าจำได้แล้ว
โอ้ยโอ้ หนักใจมากเลยวันนี้ผมเปิดมาด้วยเพลงนี้นะฮะพี่คนจัดรายการเพลงเอามีดมาแทงต้องตรงนี้เลยดีกว่า เรากะอุตส่าห์จะไปท่องตอนท้ายๆซะหน่อยเพลงนี้ ไม่ได้เลยหลุดเลยนะเนี่ย
เพลงนี้ รู้สึกเหมื
หน้าแตกเลยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อนขึ้นแบบรอบชิงชนะเลิศ
เมื่อกี้
AF นะครับแต่ร้อง20เพลงนะครับวันนี้
โหวันนี้เพลงยากมากเพลงยากมากจริงครับโหเป็นเพลงฝรั่งด้วยเนาะกล้วยสตรอเบอรี่แตงไทยไม่ใช่ไม่ใช่
เพลงยากมาก
เฮ้ยใจเย็นยังไม่ถึงไหนเลยงั้นจะบอกว่าวันนี้เพลงยากมาก
เพลงกล้วยเป็นยังไง
เพลงกล้วยเหรอ เพลงกล้วยก็ที่พี่เต้นไงมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวมะละกอ ผมจะบอกว่าวันนี้กลัวมากเหมือนกันกลัวมากเพราะว่า ไม่สบายด้วยแล้วยังมาเป็นเพลงที่ภาษาที่เราไม่ค่อยได้กลับไปบ้านเมืองนอกนานแล้ว มาอยู่เมืองไทยนานมาอยู่เมืองไทยนาน
เมื่อก่อนอยู่ที่ไหนที่อเมริกา
ลิ้นมันก็เลย LA LA
อ๋อ LA Hey Ryan Ryan
right oh yeah
Yeah
ประมาณนั้นก็เราไม่ได้เฮาบทไงเราไม่ได้เฮาบทใช่ไหม เราก็เลยต้องมาเคาะสนิมกันนิดนึงนะเพลงแต่ที่ถือว่า warm เสียงกรี๊ดของทุกคนนะฮะ วันนี้แสดงว่าวันนี้ทุกคนเต็มที่นะเห็นมีแบบหุ้ยไฮร้องผิดอะไรเงี้ยโอเคใช้ได้วันนี้
ครับ
แสดงว่า sense ยังดี sense ยังดีอ่ะ
มาตกลงธีมวันนี้คืออะไรอ่ะ
ธีมวันนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นเพลงไงครับ เป็นเพล
จะช่วยกันทำงานหน่อยได้
งประกอบภาพยนตร์
ละครด้วยเป็น
ละครด้วย
soundtrack นะครับ
รวม กันเรียกว่า soundtrack
soundtrack
แล้วก็ ไม่ใช่มีแค่เราสองคนเท่านั้น
ใช่ครับ
มีอีกสองสาวนี้
เรายังพาน้องสาวที่น่ารักอีกสองคนมา
ใช่ครับรู้ไหมครับใครครับรู้พี่รู้
นั่งเงียบกันหมดเลย เอ๊ะ
รู้ใช่ไหมฮะ
ซื้อบัตรมาถูกงานหรือเปล่าจ๊ะ
อ่ะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
งานนี้ไม่ได้มีแต่นัดต้อนนะ
ใช่แล้วเรามีเยอะมากวันนี้เราขนเพื่อนๆเรามาเยอะมากอ่ะงั้นเราไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ